ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพาชมที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ จำนวน 5 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลนนทรีนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ออกไปด้านนี้นะครับ ออกไปด้านนี้วิ่งไป ออกไปเนี่ยนะครับประมาณสัก 500 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปจะไปออกตรงหน้าสนามกอล์ฟ เครือสหพัฒน์พอดีนะครับ จากตรงนี้ไปสนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์นะครับ เพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้น นะครับ 2 กิโลนะครับ แล้ว ออกไปด้านเนี้ย นะครับ ออกไปด้านนี้ด้านที่มองเห็นตรงนั้นนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้นเป็นสามแยก นะครับ ตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยาง ขี่เลี้ยวตามมอไซค์ออกไปนะครับ เพียงแค่1 กิโล กว่าๆนะครับ จะเป็นถนนสุวรรณศรเส้น 33นะครับ อยู่ในชุมชนในเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับ เข้าจากถนนสุวรรณศรเส้น 33 เข้ามาเพียงแค่1 กิโลกับอีก 600 เมตร นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ ตรงนี้เลย หน้ากว้างนะครับ ตั้งแต่กอไผ่ตรงนั้นติดทางเข้าบ้านนะครับ เพื่อนบ้านนั่นนะครับ จากตรงนั้นมาถึง นี่นะครับ ประมาณตรงนี้เลย นะครับ เลยทางตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ อยู่ประมาณ ริมๆนั้นนะฮะ หน้ากว้างประมาณ 30 เมตร นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไป เดี๋ยวชมรูปแปลงจำลองนะครับ แบบนี้เลย รูปแปลงจำลองจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับรูปโฉนดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เส้นสีส้มๆเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะครับ เป็นถนน ตอนนี้บัตรยืนอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ตรงนี้3 งานเนี่ยไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ ไม่ได้ถามทาง คุณป้าเจ้าของนะครับว่า ตรงเนี้ยเป็นที่ใครนะครับ แต่ที่ของแกเนี่ย5 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวาคือแบบนี้ นะครับ บัตรยืนอยู่ประมาณเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับ อยู่ใกล้ๆจะถึงริม เนี้ยนะครับ แล้ว ออกมาตรงเนี้ยนะครับแล้ววิ่งมาตรงมาเลย นะครับ ก็จะมาถนนสุวรรณศรเส้น 33นะครับ สนามกอล์ฟอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณตรงนี้สนามกอล์ฟนี้เครือสหพัฒน์ นะครับ ห่างเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี นะครับโรงงาน เท้าแพนนะครับ ห่างแค่นิดเดียว นะครับ ที่ดินจะติดกับเพื่อนบ้านตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เพื่อนบ้านหลังเนี้ยนะครับ จะมีทางเข้าเพื่อนบ้าน หน้ากว้างติดถนน 30 เมตร นะครับ ราคารอบข้างไม่ต้องพูดถึงนะครับไร่ละ 6-7 แสน นะครับ ราคาที่โซนนี้อันนี้ถือว่าเป็นราคาที่ซอฟที่สุด นะครับ คุณป้าไม่ได้บอกผ่านนะครับ เป็นราคาจากคุณป้าโดยตรง นะครับ ราคานะครับ ไร่ละ 480,000เท่านั้นเองนะครับ 5 ไร่ 2 งานกับอีก 74 ตารางวาเนี่ยนะครับ ไร่ละ 480,000เป็นที่โคกแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนบ้านมีทั้งซ้ายและขวานะครับ เนี่ย เป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ นี่เลยนะครับ หลักเขตด้านนี้นะครับ น่าจะอยู่ ประมาณนี้ ประมาณกอไผ่กอเนี้ยนะครับ แต่ว่าบัตรยังไม่ได้พาเข้าไปดูนะครับ ว่ามัน เพราะว่ามันติดถนนพอดีนะครับ ติดถนนคอนกรีต แล้วก็ตัดตรงไปเลยนะครับ ไปหาต้นประดู่เนี่ยนะครับ ไปหาต้นประดู่นี้ นะครับ ก็คือเวิร์กเนี่ยเป็นสวนมันนะครับ เป็นสวนมัน แต่คุณป้าต้องการที่จะขายนะครับ ต้องการที่จะขายด่วน นะครับ รอบข้างเข้าจากถนนสุวรรณศรแถวเครือสหพัฒน์สนามกอล์ฟอย่างเงี้ยนะครับ ราคารอบข้างไม่ต้องพูดถึง นะครับ มีแต่ไร่ละ 6-7 แสนถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียว อันนี้ 480,000นะครับ ต่อไร่นะครับ ราคานี้ ก็ยังลดหย่อนได้นะครับสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ คุณท่านใดที่หาที่ปลูกทุเรียน เป็นบ้านพักอาศัย นะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ด้านทิศตะวันออกไปเนี่ยนะครับ ในที่มองเห็นหลังคาเพื่อนบ้านเนี่ย เลยบ้านหลังนี้ไปก็จะเป็นวัดเป็นโรงเรียน นะครับ รอบข้างเป็นเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ บ้านรอบๆหมดเลย นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะครับ เข้ามาจาก ถนน สุวรรณศรเส้น33นะครับ เข้ามาเพียงแค่1 กิโลอีก600 เมตรเท่านั้น นะครับ นี่เลยแบบนี้เลย ทั้งหมดเลยนะครับ ที่มองเห็นเนี่ยโล่งๆเนี่ยแล้วก็เห็นทิวทัศน์วิวเขา อันนี้เป็นเขาใหญ่นะครับ เป็นเขาใหญ่เขา นครราชสีมานะครับ แล้วก็ สนามกอล์ฟ นิวไซต์นะครับ ก็น่าจะเลยไปอีกนิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ ก็เป็นสนามกอล์ฟนิวไซต์ ที่นะครับเป็นที่โคกลูกรัง ลูกรังแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเอารถไถมาไถเนี่ยนะครับ จะมองเห็นโล่ง เป็นที่โคกลูกรังนะครับ 480,000 บาทนะครับ ต่อไร่นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ตัดมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัดตรงออกไปตรงนู้น นะครับ แล้วก็ไปตามริมต้นมะพร้าวนะครับ ตามริมต้นมะพร้าวไปหากอไผ่แล้วก็ไปหาต้นมะม่วง นะครับ ก็คือ5 ไร่ 2 งานกับอีก74 ตารางวานะครับ คุณป้าแก แจ้งไว้นะครับว่าแกไม่ได้บอกผ่านนะครับไร่ละ 480,000 บาท นะครับ แต่ว่า มันเป็นราคาที่ เขาเปิดมานะครับทางคุณป้าเปิดมาก็ต้อง มีการต่อรองกันนะครับ ถ้ามีการซื้อขาย นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นที่โคกลูกรังแบบนี้เลย เป็นที่โคกเสมอนะครับ ปลูกมันไว้แต่ก่อนเนี้ยนะครับ ปลูกมันไว้ทั้งแปลงนะครับ แต่ตอนเนี้ย คุณป้าต้องการที่จะขายนะครับ เอาเงินไป ใช้หนี้ใช้สินต่างๆนะครับ จำนวน 5 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวานะครับ ไร่ละ 480,000 บาท นะครับ มีไฟฟ้า 3 เฟสน้ำประปา อยู่ในชุมชนนะครับ มาสร้างบ้านตรงนี้แล้วก็ทำเป็นสวน ด้านหลังนะครับ ปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกมังคุดได้นะครับ ท่านใดที่มีทุนทรัพย์น้อยๆนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ รอบข้างก็เป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยหน้า ติดถนนคอนกรีตนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ห่างสนามกอล์ฟนะครับเครือสนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์ของกบินทร์บุรีนะครับ ห่างสนามกอล์ฟแค่ 2 กิโลเท่านั้น ถนนเส้น 33 นะครับถนนสุวรรณศร1กิโลกับอีก 600 เมตร นะครับ แล้วจากตรงนี้ไปตลาดกบินทร์บุรีนะครับ ไปตลาดกบินทร์บุรี 6 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เพียงแค่ 6 กิโลนะครับ แล้วก็จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์คนะครับ มาถึงตรงนี้ก็137 กิโลนะครับ ชลบุรี 146 กิโลนะครับ แล้วฉะเชิงเทรา108 กิโลเท่านั้น สนามบินสุวรรณภูมินะครับ 136 กิโลเช่นกัน นะครับ เดี๋ยว คุณท่านใดที่มาชมที่ดินแปลงเนี้ยนะครับ ก็ลองมาชมพื้นที่จริงก่อนนะครับ แล้วก็จะให้ทาง คุณถ้าสนใจนะครับ ก็ ทำสัญญามัดจำไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะบัตรก็จะให้คนมาไถ นะครับเอารถไถมาไถให้มองเห็นที่โล่งนะครับ จะได้เห็นหลักหมุดนะครับ ทุกจุดตอนนี้เพิ่งไถมันออกไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปลูกต่อนะครับ เนี่ย เพราะว่าคุณป้าต้องการจะขายนะครับ ไม่อยากให้ใครมาเช่านะครับ เดี๋ยวจะติดสัญญาเช่านะครับ ก็ต้องการที่จะขาย นะครับ แปลงนี้เพิ่งบอกขายนะครับ เพิ่งบอกขายแล้วก็มี นายหน้านะครับ เอาไปวิ่งกันนะครับ ก็ เอานายหน้าก็ไปวิ่งกันนะครับ แต่นี้ก็ เจ้าของก็ อยู่ที่กบินทร์บุรีนะครับ เจ้าของอยู่ที่กบินทร์บุรีก็ พอดีไปรู้จักกับบัตรนะครับ ก็ให้บัตรมาช่วยรีวิว นะครับ มาช่วยถ่าย สภาพที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ ส่วนราคาก็มาต่อรองกับ คุณป้าแกได้โดยตรงนะครับ มาต่อรองได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลนนทรีนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ออกไปตรงเลยนะครับ ออกไปสนามกอล์ฟ นิวสนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์ จากตรงนี้ออกไปสนามกอล์ฟ2กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใกล้ตลาดใกล้ชุมชน โซนด้านนี้นะครับ มีแต่ห้อง เขาเรียกอะไรครับ ห้องเช่า ห้องเช่าห้องแถวทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เหมาะที่จะทำ เป็นห้องเช่าได้นะครับ หรือว่าจะมาเปิดเป็นร้าน ค้าร้านขายก็ได้นะครับ ตรงนี้มาทำเป็นบ้านพัก ยามวัยเกษียณก็ได้นะครับ ตอนที่เรา จะเกษียณนะครับ ก็ลองมาชมพื้นที่จริง วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณ ทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ถูกใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับ หน้าแปลงนะครับ ตั้งแต่ กอไผ่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยแล้วก็มา ถึงริมตรงนี้ นะครับ หน้ากว้างก็อยู่ในเกณฑ์30เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วย นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คุณป้าต้องการขาย ราคาก็มาคุยกับตัวแกโดยตรง นะครับ มาคุยมาต่อรองกับแกโดยตรงนะครับ ที่ดินติดถนนคอนกรีตแล้วห่างถนนสุวรรณศร เส้น33นะครับ แค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพา ขึ้นรถจากตรงเนี้ยนะครับ จากหน้าแปลงเนี้ยออกไปดูสภาพทาง ด้านนั้นนิดนึงนะครับ แล้วก็บัตร ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถ แล้วพาขึ้นรถไปชมนะครับ ไปชม รอบๆข้างนะครับ ขอบพระคุณครับ นี่นะครับ บัตรจะพาขึ้นรถไปชม นะครับ อีกนิดนึงนะครับ สภาพรอบๆข้างนะครับ คือจะมีอะไรมั่งนะครับ ก็ติดกับเพื่อนบ้านอย่างนี้เลย นะครับ นี่นะครับเป็นเพื่อนบ้านเป็น นะครับ นี่นะครับเขาก็อยู่กันแบบนี้นะครับ ก็ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสภาพรอบข้างนะครับ ที่มองเห็นด้านนั้นคือวัดนะครับ เป็นวัด นะครับ แล้วก็โรงเรียนก็อยู่นั่นนะครับ ที่มองเห็นด้านหน้าตรงนั้น ตรงนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ แต่วันนี้ปิดนะครับ ปิดนี่นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เป็นวัดเป็นโรงเรียนแล้วก็ โดยรอบก็จะเป็นชุมชนแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราขี่ตรงตามถนนเส้นนี้เลยนะครับ ตรงไปก็ประมาณสัก1กิโลนะครับ1กิโลกว่าๆก็จะถึง ถนนสุวรรณศรนะครับ เส้น33นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บัตรขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ